สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคน นี่หน่อไผ่เลี้ยงนะ ไผ่เลี้ยง หวาน3ฤดูไผ่เลี้ยง อะไรนะทวาย ไผ่สดิ้งไผ่เลี้ยงน้องเนี่ยปกติหน่อมันก็จะเห็นประมาณนี้เนาะถ้าหน่อปกตินะที่หักที่แบบปึ๊บหัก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 ในกอแต่อันนี้คือแปลงเนี้ย ดินมันดี หน่อมันเลยใหญ่เพื่อนนี่ ดูหน่อ ดูนี่ถ้าหน่อปกติก็จะประมาณนี้
อา
จะยาวหน่อยแล้วปล่อยไว้ให้ยาวก็จะยาวหน่อยแต่นี่ดู
อาๆใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าดินดีดู
<chuckles> ไหนสัก
ใหญ่ไหมมันใหญ่ไหมใหญ่นะ
ใหญ่อะใหญ่
นี่ปอกแล้วดูปอกแล้วมันได้
เออยังเนื้อเยอะมาก
เนื้อก็เยอะ ถ้าดินดีไผ่เลี้ยงนะทุกคนนี่ ประมาณนี้ แล้วตอนนี้เราจะเปิดขุดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เราเปิดขุดแล้วนะถ้าใครสนใจที่จะปลูกไผ่เลี้ยง สอบถามสั่งซื้อมาทุกคนชุดเป็นตอสดนะชุดตอสดนะคือเราจุ่มยาเร่งรากแล้วก็ห่อเก็บความชื้นก่อนส่งสามารถลงปลูกได้เลยนั่นเพื่อนนะ ถ้าใครที่ไม่เคยซื้อไผ่ตอสด search หาดูได้นะว่าต้นกล้าไผ่แบบตอสดเนี่ยเขาขายกันอยู่ไปทั่วเลย เขาขายกันไปทั่ว มันไม่ใช่ว่าเราสวนเดียวที่ขายนะทุกคนนะ ดูดิ
อวบมาก
อวบ สุดๆอวบสุดๆเพื่อนๆนี่เราอยากปอกอยากปอกอันนี้อยากปอกอันนี้
ใหญ่ด้วย
อันไหนแข็งตัดทิ้งเนาะอันไหนแข็งตัดทิ้งใช่ไหม
ใช่เอาไปเออตัดทิ้งไปเลย
แข็งไหมอันนี้ไม่แข็ง
เอาแล้วมันอ่อนนี่ล่ะ
เท่านี้ป่ะ
นั่นแหละ
โอ้ย
อืม
เดี๋ยวอันไหนแข็งตัดทิ้ง อยากปอกหนอนี้อยากปอกหนอนี้ อยากรู้ว่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ เบรกบ้างก็ได้เด้อ
ค่ะให้เห็นคุย <chuckles>
<laughs> แต่มันใหญ่ไงคุยอยู่เข้าใจ
เออคุยอยู่ไง
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
ให้เห็นให้เห็นหน่อยไปเลย
ยาวหน่อยไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
เพราะเรามันขี้โม้อยู่แล้ว
ขี้โม้อยู่แล้ว
คนเรามันขี้โม้อยู่แล้ว
โอ้โฮมัน เยอะมากเลยค่ะ
คนรักเป็นร้อย
ก็เกลียดมัน
คนเกลียดเป็นล้าน <laughs> ไม่ใช่จะหาดูได้ง่ายๆนะเวลาจะมานั่งปอกหน่อไม้ให้ดูเนี่ย
อืม อืมใหญ่ด้วย <chuckles>
ตอนนี้ก็คือใครที่จะมาเยี่ยมชมสวนนะเพื่อนๆต้องแจ้งเพื่อนไว้ก่อนว่า โทรมานัดนะโทรมานัดเด้อเปิดสวนแล้วถนนปีนี้อุ๊บ <laughs> ถนนปีนี้รถยนต์
เข้าได้
ที่เป็นกระบะเข้าได้ เราก็ไม่แนะนำรถเก๋งโหลดเตี้ยอะไรอย่างนี้เนาะ ว่ามันก็ยากแต่บ้านเรามีนะเตี้ยอยู่คันนึงแต่ว่าเรามันสายลุยไงเรามันสายลุยช่วงล่างก็พังกันเป็นแถบๆปีนี้ถนนดีขึ้น
เซียน
ในรอบ10 ปีเลยเพื่อนถนนดีขึ้น ก็เริ่มรับแขกก็เริ่มเปิดรับแขก หน้าฝน ไม่ต้องใช้รถเครน ไม่ต้องใช้รถเข็น <laughs> ยกแล้ว ปกติที่ใครจะมาจะบอกว่าให้เตรียมเงินค่ารถเข็นมาด้วยนะ 8,000
ถ้าใครดื้อ
ถ้าใครดื้อจะมาหน้าฝน แต่ปีนี้ มาได้แล้วนะเพื่อนนะ แต่ว่าอยากดูอะไรก็ให้นัดกันมา ให้นัดวัน เพราะว่าส่วนตัวแล้วงานเยอะอย่างที่เห็นที่หน้าเพจ คิดดูสิว่าหน้างานเยอะขนาดนี้จะได้นั่งอยู่สวนเฉยๆไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เฉยแน่นอนอ่ะประมาณนี้ทุกคนก็มาปอกให้ดูว่าหน่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนื้อมันใหญ่ไหมนี่เห็นไหมแต่ละหน่อ
เนื้อเยอะใช่
นี่คือไผ่เลี้ยงนะ เรามีต้นกล้าขายแล้ว ชุด5ต้นแบบตอสดนะ450 บาทรวมส่งย้ำกันอีกที450 บาทรวมส่ง ไผ่เลี้ยงหวานนี่เป็นของคุณนะอ่ะประมาณนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้นะ